สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการสบายๆหลังข่าวกับดิฉันฉัตรไทยประเทืองทินนะคะ คุยกันสบายๆด้านศิลปะวัฒนธรรมวรรณกรรมและบันเทิงค่ะ เราเคยชวนคุณผู้ฟังคุยกันเรื่องพุทธคาถา คาถาธรรมต่างๆกันไปบ้างแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนคุณผู้ฟังคุยกันเรื่องคาถาที่เกี่ยวข้องกับการเจ็บไข้ได้ป่วยค่ะ มีคาถาหรือบทสวดมนต์อะไรบ้างที่ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ ประวัติของคาถาและบทสวดมนต์เหล่านี้เป็นมายังไง ความศรัทธาดังกล่าวจะนำมาสู่การปรับใช้ในช่วงที่สังคมเกิดโรคภัยไข้เจ็บอย่างโควิดตอนนี้ได้หรือไม่อย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อาชว์ภูริชญ์ น้อมเนียนนะคะ อาจารย์ประจำภาควิชามนุษยศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ คุณชนะไทยครับ
ค่ะ เรียนถามอาจารย์อย่างนี้ บทสวดคาถาป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยมีความเป็นมายังไง เริ่มต้นตั้งแต่ยุคสมัยใดคะอาจารย์
ก็สวัสดีนะครับ คุณชนะไทยและก็ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก็จริงๆแล้วเรื่องของบทสวดนะครับ หรือคาถาต่างๆเนี่ยก็มีมานานแล้วแหละ
ค่ะ
คู่กับสังคมชาวโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าเราศึกษาความเป็นมานะครับ เพราะว่าคงจะเป็นช่วงแรกๆนะครับ ที่มนุษย์เนี่ยยังขาดความรู้ความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติแล้วก็ทางสังคมนะฮะ
ค่ะ
มนุษย์ก็เฝ้ารอติดตามแต่เรื่องของอะไรที่เป็นธรรมชาติแล้วก็เหนือธรรมชาติ แล้วก็นำสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมาเรียนรู้แล้วก็มาประยุกต์ใช้นะครับ คราวนี้เนี่ยเราจะกล่าวถึงในเรื่องของบทหรือคาถาเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเข้าใจว่ามีแต่เฉพาะในบางศาสนา
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วบทพวกนี้ก็มีอยู่เกือบทุกๆศาสนานะครับ ถ้าเป็นในสมัยก่อนพุทธกาลเราเรียกว่าศาสนาฮินดูนะครับก็จะมีบทสวดไม่ว่าจะปรากฏอยู่ในคัมภีร์ที่ชื่อว่าฤคเวท
ค่ะ
ยชุรเวท สามเวท รวมไปถึงอถรเวทนะครับ จนเมื่อพระพุทธศาสนาเนี่ยเกิดขึ้นในอินเดีย พระพุทธเจ้าก็ทรงค้นพบความเป็นจริงของโลก แล้วก็ทรงประกาศพระศาสนา คำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละ เราเรียกว่าเป็นมนต์นะครับ เป็นมนตรา เป็นเพราะว่าพระองค์เนี่ยทรงสาธยายหรือทรงบอกเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของมนุษย์ และหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของโรคนะครับ
ค่ะ
เพราะเนื่องจากว่าโรคเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดมาพร้อมกับมนุษย์ เพราะว่าพระองค์เนี่ยได้เคยทรงแสดงไว้ว่าไม่ว่ามนุษย์คนไหนก็แล้วแต่จะปฏิเสธว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยป่วยเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับ
ค่ะ
แม้ว่าอาจจะไม่เคยป่วยทางกาย อาจจะกล่าวได้ว่าในชีวิตของเราอาจจะไม่เคยป่วยทางกาย แต่ไม่มีใครปฏิเสธครับว่าไม่เคยป่วยทางใจ เพราะว่าโรคเนี่ยเกิดขึ้นกับมนุษย์เนี่ยได้ทั้งทางกายและทางใจครับผม
ทางใจ อืม
ดังนั้นเนี่ยคำสอนในทางพระพุทธศาสนาจึงเน้นไปในการรักษาโรคทางกายและทางใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางใจ นะครับเพราะว่าพระพุทธศาสนามองว่าเราเนี่ยถูกความทุกข์คือสภาวะที่ทนได้ยากเนี่ยมันท่วมทับอยู่ทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรบ้างครับในเรื่องของความทุกข์เนาะตั้งแต่ตื่นเราตื่นมาเลยเห็นไหมครับพอเราตื่นมาเราอยากจะเข้าห้องน้ำอยากขับถ่าย
ค่ะ ค่ะ
ขับถ่ายเสร็จก็หิวอยากจะรับประทานอาหารรับประทานอาหารเสร็จก็รู้สึกอึดอัดก็อยากจะเดินอยากจะออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายกลับมาอยู่ในสภาวะที่สมดุลนะครับ
หิว อืม
ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆรวมไปถึงเรื่องของความทุกข์เรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นจุดกำเนิดนะครับของความเป็นมาของบรรดาคาถาต่างๆนะครับรวมไปถึงบทสวดต่างๆซึ่งในวันนี้เนี่ยก็คงจะมาแสดงเอาให้ทุกๆท่านได้เห็นกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทสวดแรกที่เกิดขึ้นในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยชื่อว่าพระธรรมจักรกัปปวัตนสูตรบทสวดนี้
ค่ะ บทสวดมนต์ อืม
ใช่ครับบทสวดแรกเลยเพราะเราถือว่าเป็นปฐมเทศนาคือการเทศนาครั้งแรกของพระพุทธเจ้าหลังจากการตรัสรู้แล้วนะครับบทนี้แก้โรคอวิชชาคือความไม่รู้นะครับพระเจ้าได้แสดงครั้งแรกที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันแขวงเมืองพาราณสีนะครับก็กล่าวถึงว่ามนุษย์เนี่ยนะฮะมีความเข้าใจอะไรเกี่ยวกับการปฏิบัติตนนะครับที่จะพ้นจากความทุกข์เนี่ยมีอยู่สองทางคือหนึ่งอาศัยความสุขจนแบบลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปเลยสองบำเพ็ญตัวเองเนี่ยให้มีแต่ความทุกข์ทรมานจนไม่สนอกสนใจเรื่องอย่างอื่นเลยพระพุทธเจ้าบอกว่านี่แหละคือหนทางที่ทำให้คนเนี่ยไม่บรรลุไปถึงเป้าหมายของชีวิตดังนั้นเราจึงต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏนั่นเองครับผม
ค่ะ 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 อืม ค่ะ เป็นการทำความเข้าใจกับธรรมชาติของมนุษย์
ใช่ครับ
เกิดมามันมีความทุกข์นะ หนทางที่จะพ้นทุกข์เนี่ย มันจะต้องเป็นอะไรยังไงไปบ้าง ซึ่งบทนี้ถ้าสวดนี่เหนื่อยเลยนะคะอาจารย์
โอ้ต้องคือคือต้องใช้คำว่าต้องใช้เวลาในการสวดพอสมควรนะครับ
<chuckles> ต้องใช้พลังปอดอย่างมากเลยทีเดียว
ใช่ครับผม
ค่ะ อ่ะ ทีนี้บทสวดที่เป็นคาถาป้องกันโรคภัยไข้เจ็บที่วันนี้เราอยากจะมาพูดถึงกันล่ะคะอาจารย์มีกี่บทนับถ้วนไหมคะ
คือจริงๆต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าในเรื่องของการสวดนะครับเพื่อป้องกันโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยถ้าเราสังเกตดูนะครับว่าเวลาเราเนี่ยอาราธนาพระสงฆ์นะครับมาเจริญพระพุทธมนต์ที่บ้านนะ
ค่ะ
หลังจากที่เรารับศีลเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีมัคคทานยกเนาะหรือพระคนายกเนี่ยท่านก็จะสวดเขาเรียกบทสวดอาราธนาพระปริตรจริงๆแล้วพระปริตรทุกสูตรนั่นแหละครับเป็นบทนะฮะที่พูดถึงป้องกันภัยอยู่สามอย่างหนึ่งป้องกันจากความทุกข์ป้องกันจากโรคแล้วก็ป้องกันจากภัยทั้งหลายนะครับแต่คราวนี้เนี่ยวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะกันเข้าไปลึกๆจริงๆนะครับว่าพระสูตรที่เกี่ยวข้องกับการรักษาโรคเนี่ยมีอยู่นะครับซึ่งปรากฏมานะครับในสมัยพุทธกาลเลยนะครับเราเรียกพระสูตรนี้ว่ารัตนสูตรครับผม
ค่ะ ค่ะ อื ม ที่รัฐบาลเชิญชวนประชาชนสวดเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมคะ ป้องกันจากโควิด
ใช่ครับผมจริงๆแล้วรัตนสูตรเนี่ยเป็นพระสูตรว่าด้วยเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บซึ่งเกิดในสมัยพุทธกาลนะครับผมจะขออนุญาตเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังสักนิดหนึ่งเพื่อให้เกิดความเข้าใจความเป็นมาของคำว่ารัตนสูตรนะครับสำหรับรัตนสูตรเนี่ยก็กล่าวกันว่ามีแคว้นที่ชื่อว่าแคว้นวัชชีนะครับเกิดภัยอยู่สามประการอันดับแรกก็คือเกิดทุพพิกภัยคือฝนแล้งข้าวกล้าตายนะครับสองเกิดอมนุษยภัยก็ภัยจากสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์และสุดท้ายก็คือเกิดโรคภัยก็คือเกิดโรคต่างๆเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
กล่าวกันบอกว่าในแคว้นนี้เนี่ยเมื่อเกิดปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยก็มีการชุมนุมกันมีการพูดคุยกันว่าพวกเราเนี่ยจะป้องกันเพศภัยอันเกิดจากเนี่ยทั้งสามประการนี้ได้อย่างไรก็ปรากฏว่ามีผู้ที่แนะนำว่าจริงๆแล้วเนี่ยแคว้นเราเนี่ยไม่ได้ห่างจากแคว้นมคธนะซึ่งมีแค่แม่น้ำคงคาเนี่ยกั้นอยู่เป็นพรมแดนตามธรรมชาตินะครับและตอนนี้พระพุทธเจ้าเนี่ยบังเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้พระองค์เนี่ยมีความรู้ในทุกๆเรื่องเราน่าจะไปทูลเชิญพระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จมาเพื่อโปรดพวกเรานะปรากฏว่าชาวเมืองและพระราชาร่วมกันตัดสินใจแต่ด้วยเหตุที่ว่าพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่แคว้นมคธนะครับทำให้เวลาจะไปขอเนี่ยต้องขอกับกษัตริย์ซึ่งกษัตริย์ปกครองแคว้นมคธก็มีนามว่าพระเจ้าพิมพิสารนะครับพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยเมื่อทราบถึงเหตุภัยต่างๆโรคภัยต่างๆของแคว้นวัชชีแล้วก็เจ้าวัชชีเองก็มีความศรัทธามีความเลื่อมใสพระพุทธเจ้าพระเจ้าพิมพิสารก็สุดแล้วแต่พระพุทธเจ้านะครับอาศัยพระมหากรุณาธิคุณพระพุทธเจ้าจึงเสด็จครับไปแคว้นวัชชีกล่าวกันว่าในการเสด็จไปในครั้งนั้นเนี่ยพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยโปรดให้ทำทางครับไปถึงแม่น้ำคงคา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปส่งพระพุทธเจ้าเนี่ยขึ้นเรือเมื่อพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยส่งพระพุทธเจ้าจากฝั่งของแคว้นมคธนะครับถึงพระศอก็คือถึงคอแล้วคือพูดง่ายๆว่าลงไปถึงน้ำจนผลักเรือไปจนไปถึงตรงพระศอละคือเต็มละ
ค่ะ
ก็อภิวาทก็คือลากลับนะครับในขณะที่พระพุทธเจ้าเนี่ยประทับอยู่บนเรือและกำลังข้ามฝั่งไปยังแคว้นวัชชีเนี่ยเจ้าวัชชีเนี่ยรู้ว่าพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยให้ความเคารพพระพุทธเจ้ามากถึงขนาดลอยคอมาส่ง
อืม
ทางฝั่งนี้เองครับกล่าวกันว่าก็ตั้งขบวนไปรอรับพระพุทธเจ้าครับถึงพระศอเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะพอเรือของพระพุทธเจ้ามาเทียบมาเทียบใกล้จะถึงฝั่งแล้วเนี่ยก็ลงไปรับเมื่อรับเสร็จแล้วกล่าวกันอย่างนี้นะครับในตำนานรัตนสูตรเนี่ยเล่าให้ฟังกันอย่างนี้นะครับบอกว่าหลังจากที่พระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จนะครับข้ามมาถึงแคว้นวัชชีแล้วยังมิทันได้ลงพูดง่ายๆว่ากำลังจะก้าวพระบาทแรกเนี่ยนะกำลังจะก้าวพระบาทลงจากเรือเพื่อไปสัมผัสแผ่นดินของแคว้นวัชชีเนี่ย
ค่ะ
กล่าวกันว่าฝนโบกขรพัดก็โปรยทำให้ซากศพทั้งปวงถูกน้ำพัดลงสู่แม่น้ำคงคาทั้งสิ้นคือพูดง่ายๆว่าจริงๆแล้วในเมืองวัดชีนะวันที่พระเจ้าไปมีความเสี่ยงมากเพราะว่ามีแต่ศพคนตายเท่านั้นเลย
ค่ะ
แต่วันที่พระเจ้าไปถึงปุ๊บเนี่ยยังไม่ยัง ลงพระบาทเนี่ยก็ปรากฏว่ามีฝนเนี่ยซัด
ชะล้าง
ตกล้างนะบรรดาซากศพต่างๆเนี่ยลงสู่แม่น้ำคงคาทั้งสิ้นแล้วนี่คือความมหัศจรรย์ที่กล่าวไว้ในรัตนสูตรนะครับจากนั้นไปแล้วพื้นดินก็สะอาดพระองค์ก็ทรงประทับพระบาทแรกขึ้นสู่แคว้นวัชชีนะครับจากนั้นแล้วก็กล่าวกันว่าการเสด็จไปครั้งนั้นเนี่ยพระองค์ทรงโปรดให้พระอานนท์ซึ่งเป็นพุทธอุปถากก็คือเป็นคนดูแลพระองค์เนี่ยไปเรียนทำรัตนสูตรนะครับแล้วก็พอทำเสร็จปุ๊บท่านก็ทำน้ำมนต์ขณะที่ท่านกำลังสาดน้ำมนต์เนี่ยเข้าสู่กำแพงก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยพูดหรือว่าอมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยที่อยู่ในเมืองเนี่ยซึ่งหนีไม่ทันตอนที่ผู้เจ้าเนี่ยกำลังจะจรดพระบาทลงที่แคว้นวัชชีเนี่ยก็ยังมีอยู่ก็ปรากฏว่าโดนน้ำมนต์ปุ๊บเนี่ยอมนุษย์ที่อยู่ติดกับประตูหน่อยก็จะวิ่งหนีได้แต่บางอมนุษย์ที่ไม่ได้อยู่ติดกับประตูเนี่ยกล่าวกันบอกว่าทำลายผนังกำแพงเนี่ยออกมานะฮะเพราะว่าไม่สามารถที่จะต้านทานรัตนสูตรได้นะครับแล้วก็กล่าวกันบอกว่าในรัตนสูตรเนี่ยสาเหตุที่พระสูตรนี้มีความสำคัญเนี่ยกล่าวสรุปง่ายๆมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามประการ
อืม ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ
ประการที่หนึ่งก็คือกำลังจะบอกเล่าว่าขอให้พูดทั้งหลายเนี่ยก็คือพวกอมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยมีจิตใจดีหน่อยนะคือจริงๆแล้วคนเนี่ยชาวเมืองเนี่ยเขาก็ดูแลด้วยการทำพลีกรรมต่างๆให้แล้ว
ค่ะ
ทำไมท่านเนี่ยจึงไม่มีจิตใจดีกับเขาบ้างเลยล่ะทำไมมาคอยทำร้ายทำลายเขาแบบนี้นี่คือในความหมายครั้งที่หนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
ในพระสูตรนี้กล่าวในตอนที่สองก็คือบรรยายคุณของพระรัตนตรัยคือบรรยายคุณของพระพุทธเจ้าบรรยายคุณของพระธรรมและบรรยายคุณของพระสงฆ์และในสุดท้ายก็คือบอกให้บรรดาพูดทั้งหลายหรืออมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระรัตนตรัยครับผม
ค่ะ ก็จึงกลายเป็นที่มาของบทสวดในการไล่โรคระบาดใช่ไหมคะ เพื่อทำให้สิ่งร้ายๆนั้นหายไปนะคะ
ใช่ครับ
มีการกำหนดไว้ไหมคะว่าบทนี้ต้องสวดกี่จบคะอาจารย์
คือตามกำหนดเนี่ยไม่ได้บอกว่าจะต้องกี่จบนะฮะขอเพียงแต่ว่าในขณะที่เราเนี่ยกำลังสาธยายพระสูตรนี้เนี่ยนะครับท่านบอกว่าให้เราเนี่ยมีจิตใจนะครับที่แน่วแน่นะครับ
อืม มีสมาธิ
แล้วก็คิดในสิ่งที่เป็นกุศลนะครับแล้วก็ขณะที่เราสาธยายจิตใจของเราเองเนี่ยเราก็ต้องแผ่เมตตาออกไปด้วยเพราะอะไรทราบไหมครับคุณชฎาไทยครับ
ค่ะ เพราะอะไรคะ
จริงๆแล้วนะครับพระสูตรนี้เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเขาบอกเขาบอกถ้าถ้าคนที่เข้าใจในภาษาบาลีนะครับบทนี้เริ่มต้นว่ายานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเค ในบทสวดเนี่ยถ้าแปลให้ฟังนะฮะบอกว่าบรรดาหมู่ภูตประจำถิ่นเหล่าใดประชุมกันแล้วในนครนี้ก็ดีขอหมู่ภูตทั้งปวงจงเป็นผู้ใจดีและจงฟังภาษิตโดยเคารพจริงๆแล้วในความหมายนี้ต้องการจะบอกว่าอะไรว่าทำไมมนุษย์เนี่ยจึงแพ้พ่ายจากโรคถามว่าทำไมจึงไม่ชนะโรคสักทีเพราะบรรดาโรคทั้งหลายนี่มันสามัคคีกันอยู่ไงตอนนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
โรคทั้งหลายเนี่ยมันมาประชุมกันมันสามัคคีกัน
โอ้โฮ
ดังนั้นมนุษย์เองก็เหมือนกันถ้ามนุษย์เราเนี่ยนะฮะสามัคคีกัน
ค่ะ
โรคมันต้องพ่ายแต่ตอนนี้เนี่ยที่เราพ่ายกับโรคเนี่ยเป็นเพราะว่าโรคมันกำลังทำหน้าที่ของพวกมันอยู่คือมันสามัคคีกันอยู่ครับผม
อืม อืม มันรวมพลังกันอยู่นั่นเอง
ใช่เอาจริงๆไหมล่ะลองคิดดูนะฮะขณะนี้ที่โรคมันชนะเราเนี่ยเพราะมันสามัคคีนะแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรารวมใจกันผมเชื่อมั่นว่าศักยภาพของมนุษย์ชนะโรคได้แน่นอนครับผม
อืม อืม ค่ะ อ่ะ อันนี้คือบทแรกนะคะ รัตนสูตรบทที่สองค่ะอาจารย์
ครับผม บทที่สองนะครับจริงๆแล้วในพระสูตรเนี่ยก็นอกจากในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บแล้วนะก็ยังเป็นบทเกี่ยวกับบทเล็กๆน้อยๆนะครับยกตัวอย่างเช่นสำหรับคนท้องอย่างเงี้ยสตรีที่มีครรภ์และอยากจะคลอดง่ายๆ
คลอดง่าย ค่ะ
ในพุทธศาสนาก็มีเหมือนกันเราเรียกว่าองคุลิมาลสูตรนะครับก็คือกล่าวถึงเหตุการณ์ตอนที่พระองคุลิมานหรืออดีตก็คืออหิงสกะซึ่งเป็นจอมโจรฆ่าคนนะฮะเพื่อให้ได้เอานิ้วเนี่ยมาทำเป็นมาลัยของคอนะครับจึงชื่อว่าองคุลิมานก็ท่านก็หลังจากที่ไปทำร้ายชีวิตคนมาเยอะเลยหลังจากนั้นท่านกลับใจท่านก็กลับมาบวชกล่าวว่าวันหนึ่งครับท่านก็เมื่อบวชแล้วท่านก็ออกไปทิศขาจารคือออกไปบิณฑบาต
ค่ะ ค่ะ
บรรดาชาวบ้านก็ออกมาใส่บาตรหน้าบ้านของตนปรากฏว่ามีหญิงสาวตั้งท้องครรภ์แก่อยู่คนหนึ่งครับก็ออกมาใส่ปรากฏว่าพอเห็นหน้าท่านพระองคุลิมานก็เกิดตกใจเท่านั้นแหละครับแม้ว่ากายของท่านองคุลิมานณวันนั้นจะเป็นพระภิกษุแล้ว
ค่ะ
แต่ในความเห็นในความเลื่องลือในชื่อเสียงและหน้าตาของท่านเนี่ยก็ทำให้หญิงสาวท้องแก่ตกใจก็เลยมุดนะฮะมุดรั้วไม้เข้าไปคือพูดง่ายๆอาการตกใจมีรูอะไรเล็กอะไรหน่อยก็พยายามที่จะมุดเข้าไปเอาให้ได้เพื่อให้รักษาครรภ์ของตนรักษาบุตรของตนนะครับ
อืม
พระองคุลิมานท่านก็เลยให้คาถาไม่ใช่ให้คาถาหรอกก็คืออวยพรนั่นเองบอกว่ายะโตห้างภัคณีอาริยายะชาติยาชาโตก็บอกว่าเดิมเราอ่ะไม่ได้เป็นคนใจร้ายนะเราเนี่ยเกิดอย่างดีเลยนะดังนั้นเนี่ยขอให้ครรภ์ของน้องหญิงเนี่ยนะจงเกิดง่ายๆเถิดนะ
ค่ะ
พอหมดคำของท่านปุ๊บเด็กที่อยู่ในครรภ์ของหญิงคนนี้เนี่ยก็ออกมาอย่างน่าอัศจรรย์
อ่าจึงเป็นที่พูดถึงกัน
นะครับ ก็กล่าวกันบอกว่าเวลาใครก็แล้วแต่เนี่ยเวลาจวนใกล้จะคลอดหรือว่าท้องแก่แล้วเนี่ยถ้ามีคุณปู่คุณย่าหรือมีระดับคุณทวดอยู่นะฮะท่านก็จะอัญเชิญมนต์บทนี้เนี่ยมาทำเป็นน้ำมนต์แล้วก็ให้กับหลานสะใภ้ให้กับลูกสะใภ้เนี่ยไว้ดื่มนะครับเพื่อว่าจะได้คลอดง่ายๆหลานเกิดมาก็จะได้แข็งแรงนะครับก็เป็นกลอุบายนะครับเป็นพระสูตรที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของโรคแล้วก็การรักษาการส่งเสริมการให้กำลังใจกับผู้คนครับผม
อืม ค่ะ อีกบทหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะอาจารย์โพชฌงค์ค่ะ
โพชฌงค์เนี่ยก็จัดอยู่ว่าเป็นพระสูตรที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้กล่าวว่าพระองค์เนี่ยเมื่อทรงมีประชวรหรืออาพาธเนี่ยก็ให้ภิกษุเนี่ยมาสวดบทนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงเวลาภิกษุอื่นมีอาพาธนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเถระรูปไหนก็แล้วแต่พระองค์ก็จะไปสวดบทนี้
ค่ะ
บทนี้เนี่ยความสำคัญก็คือส่งเสริมเรื่องของสตินะครับเรื่องของศรัทธาก็คือพูดง่ายๆว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่าโดยธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทปัญจโวกาภพหมายความว่ายังไงครับปัญจโวการภพหมายความว่ามนุษย์มีองค์ประกอบสำคัญอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าส่วนครับหนึ่งมีร่างกายครับสองมีความรู้สึกครับสามมีความจำครับสี่มีความคิดและสุดท้ายมีความรู้ความเข้าใจนี่คือธรรมชาติของมนุษย์
อืม
นะครับด้วยเหตุนี้นั่นเองในบทโพชฌังโคเนี่ยนะครับคนไหนสวดได้ก็จะรู้เลยโพชฌังโคสติสังฆาโตคือขึ้นต้นก็คือสติแล้ว
ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าอันดับแรกเลยเนาะสติคือการระลึกรู้นะครับป่วยเป็นโรคอะไรเราต้องรู้ครับเราได้โรคนี้มาเพราะอะไรเราต้องจำได้เหมือนกับตอนนี้ฝนตกหนักบางคนเนี่ยออกไปตากฝนกลับมาปุ๊บไม่สบาย
อืม
ต้องรู้ว่าเหตุที่เราป่วยเพราะเราไปตากฝนใช่ไหมฮะดังนั้นเขาเลยบอกว่าบทโพชฌังโคเนี่ยนอกจากจะสวดนะครับให้กับผู้อื่นแล้วเนี่ยเป็นการสวดให้กับตัวเองด้วยนะครับเป็นการสวดให้กับตัวเราเองด้วยเพราะเป็นการเตือนตัวเรานะครับว่าเอ๊ะตัวเราเนี่ยร่างกายเราจะเข้าใจนะว่าเราเนี่ยร่างกายเราแข็งแรงเพราะว่าความเข้าใจว่าร่างกายเราแข็งแรงเนี่ยอาจจะเป็นมิจฉาทิฏฐิก็ได้นะเพราะจริงๆแล้วภายในร่างกายของคนเราเนี่ยเราไม่สามารถที่จะรู้ได้หรอกครับว่าณวันนี้เนี่ยเราเสื่อมอะไรไปบ้างแล้วเรารู้แต่เพียงภายนอกแต่ภายในเนี่ยบรรดาอวัยวะเล็กน้อยต่างๆที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยหรือแม้แต่เส้นผมของเราเราเองเรายังไม่รู้เลยนะว่าตอนนี้เนี่ยผมงอกเราขึ้นแล้วนะเพราะความเสื่อมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เสื่อมเฉพาะแต่ว่าหน้าตาเราเท่านั้นนะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
แม้แต่เครื่องในของเราเนี่ยมันก็เสื่อมแต่เพียงแต่เราไม่ได้สังเกตมันเท่านั้นดังนั้นบทโพชฌังโคนั้นจึงเน้นย้ำครับว่าบุคคลผู้สวดแล้วเนี่ยต้องเอาคำหรือเอาธรรมะหรือเอามนต์ต่างๆมาพิจารณาตัวเองด้วยนะครับว่าเอ๊ะทุกวันนี้เรามีศีลเรามีสติเรามีศรัทธาเรามีวิริยะมากน้อยขนาดไหนแล้วกำลังเราเนี่ยมันไปได้ถึงขั้นไหนแล้ว
อืม ค่ะ อืม
ศีลเราเนี่ยมีครบแล้วหรือยังศีลแค่ห้าข้อเนี่ยนะรักษาโรคได้ทุกโรคนะครับศีลห้าเนี่ยรักษาโรคได้ทุกโรคเลยนะ
ค่ะ ยังไงคะ
จริงไหมฮะศีลข้อที่หนึ่งปาณาติปาตาไม่ทำร้ายใครไม่เบียดเบียนใครร่างกายเราก็แข็งแรงร่างกายคนอื่นก็แข็งแรงจริงไหมฮะสองอทินนาทานาไม่ไปลักเล็กขโมยน้อยสมองเราไม่คิดเป็นในเรื่องของเนกาทีฟไม่คิดเป็นเป็นสิ่งที่มันไปประทุษร้ายของของคนอื่นเนี่ยความคิดเราก็ดีแล้วถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็รักษาโรคได้ละโรคป้องกันความอยากได้อยากมี จากของคนอื่นใช่ไหมครับกาเมสุมิจฉาการไม่ไปผิดอะไรครับผิดลูกผิดสามีของคนอื่นก็ป้องกันโรคเกี่ยวกับทางกามได้ละ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับไม่เกิดโรคติดต่อกันไม่เกิดโรคนู้นโรคนี้มากมายสี่คือมุสาวาทาไม่ไปกล่าวคำปดคำเพ้อเจ้อคำส่อเสียดคำหยาบคายก็เป็นการรักษาโรคนะใช่ไหมครับคนฟังเราก็มีความสุขใช่ไหมครับเราฟังคนอื่นเราก็มีความสุขและสุดท้ายคือสุราเมรยมัชฌปมาคือการไม่ดื่มน้ำเมาของมึนเมาต่างๆก็ทำให้สติเราสมบูรณ์ทำให้เราเป็นคนที่สมบูรณ์มากขึ้นทำให้เราทำอะไรต่างๆก็คิดถึงประโยชน์ของคนอื่นเป็นที่หนึ่งเป็นต้นนะครับก็โดยคร่าวๆก็น่าที่จะมีอยู่ประมาณรัตนสูตรนะครับแล้วก็องคุลิมาลสูตรแล้วก็โพชฌังคุปริตเป็นต้นครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ อาจารย์เรื่องนี้ถ้าคุยกันจริงๆนี่สามชั่วโมงก็ไม่จบนะเรื่องเล่า
โอ้ต้องต้องต้องนานกว่าสามชั่วโมงนะครับ
<laughs> กำลังสนุกอยู่ทีเดียวค่ะ วันนี้ก็ต้องบอกว่าพอฟังอาจารย์เล่ามาก็เห็นเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งว่าบทสวดคาถาต่างๆเนี่ยถ้าเราสวดแล้วเราคิดตามก็คือคำสอนแล้วก็ทำให้เราได้เข้าใจความเป็นธรรมชาติของมนุษย์ต่างๆแล้วก็รู้ว่าต้องมีหลักการในการดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไรถูกต้องไหมคะอาจารย์
ใช่ครับผม
ค่ะวันนี้ชัดเจนแล้วนะคะสำหรับเรื่องของบทสวดคาถาป้องกันโรคภัยไข้เจ็บนะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อาชว์ภูริช น้อมเนียนค่ะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
ครับขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะบทสวดมนต์คาถาป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะก็เป็นกุศโลบายค่ะที่เมื่อสวดแล้วนะคะก็จะทำให้เราสบายใจแล้วก็ทำให้เราได้เข้าใจถึงธรรมชาติความเป็นไปของชีวิตค่ะอย่างไรก็ตามนะคะไม่ใช่แค่เพียงสวดมนต์กันแต่เพียงอย่างเดียวนะคะต้องดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บกันด้วยค่ะหมดเวลาของสบายๆหลังข่าววันนี้ลงแล้วนะคะลา